สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็order ลูกค้าค่ะ มารีวิวกันนะคะ เสร็จอีกหนึ่งตัวแล้วนะคะ ลูกค้ามารับพอดีเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลยรีบรีวิวก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ <laughs> ก่อนที่ลูกค้าจะเอาไปนะคะ ตัวนี้ตรงคอนะจะเป็นแบบใช้ผ้าเฉลียงย้วยๆนะคะ ไม่ใช่คอเต่าเนาะ แล้วคอเต่ามันก็จะติดผ้ากาวแล้วก็ยกขึ้นไปกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง อันนี้จะเป็นย้วยๆนิดๆ แล้วก็ด้านในเราก็จะกุนเก็บเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นผ้านิ่มๆ เป็นผ้านิ่มๆนะคะ เป็นลินินนิ่มๆ เป็นเนื้อสลาฟนะคะ เป็นลายดอกกุหลาบ ส่วนตรงแขนก็จะเป็นม้วนริมเก็บ เป็นระบายแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็ผ่า ต่อนะคะ ตัวนี้ต่อหลังแล้วก็ มีกระดุมหนึ่งเม็ด นิ่มๆแบบนี้นะคะ ถ้าแบบเพื่อนๆชอบนิ่มๆแบบนี้ก็ทักมาได้นะคะ ทุกคนค่ะ สวยงามแบบนี้นะ ใส่แล้วสบายค่ะ เนื้อมีน้ำหนักนะ ตัวนี้มีน้ำหนักนะ ลายดอกกุหลาบ แบบ บางทีมันน้ำหนักมากกว่าผ้าบางบางตัวด้วยซ้ำนะคะ ถ้าคุณที่ชอบเนื้อผ้าไม่เบามากเนาะ เพื่อนๆหนักๆนิ่ม นิ่มด้วย ใส่สบายค่ะ ตัวนี้ ตรงชายนี่จะเย็บหนาๆเนาะ พี่มณฑาจะเย็บเกือบสองนิ้วเนาะ ให้มันมีความรู้สึกว่า เอ่อ ดูดี ดูดีหน่อย ดูดีมีราคานะคะ เดี๋ยวก็มา อันนี้พี่มณฑามาใส่หุ่นให้ดูอีกทีนึงนะคะทุกท่าน ทุกคนค่ะ ใส่หุ่นแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนคนใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ นี่ลายผ้าชัดๆเลย อ่ะ ให้เห็นลายผ้าชัดๆ นิ่มมาก นะ ให้เห็นคอแบบชัดๆเวลาใส่นะ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ เอ่อ เป็นทาว่าสวยเนาะ สวยงาม น่ารัก สามารถใส่กับกางเกงได้หลายเฉดสี อย่างกางเกงสีนี้ก็ใส่ได้ นะ ใส่กับสีเชโกก็ได้ นะคะ เราใส่สีดำก็ได้ สีขาวก็ได้นะคะ ใส่ได้หลายหลากหลายสีเลย เอ่อ ทรงแบบนี้นะ ถ้าเป็นสีพื้นนะ ก็จะใส่กับผ้าถุงสำเร็จได้ด้วย อันนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถแอดไลน์ด้านบนนี้นะคะ แล้วทักพี่มณฑามาได้นะคะ สั่งทางร้านได้นะคะ ตัวนี้จะรับเป็น พรีออเดอร์ นะคะ กุ้นเก็บเรียบร้อยมากนะคะ รับเป็น พรีออเดอร์ เท่านั้นนะคะ ตั้งแต่ไซส์ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ เพราะว่าไม่มีขายอยู่หน้าร้านนะคะ ความยาว ยี่สิบสอง นิ้ว ถ้าลูกค้าไม่ชอบนะคะ ความยาวก็สามารถระบุความยาวมาได้นะคะ ว่าต้องการความยาวเท่าไหร่ หกเก้าศูนย์ นะคะ จะทำแค่ สี่สิบ สี่สิบสอง และ สี่สิบสี่ ได้เท่านั้นนะคะ ทุกคน ส่วนความยาวเพิ่มได้ค่ะ เพิ่มได้ ตัวนี้ยังมีผ้าอยู่นะคะ ลูกค้าก็สามารถสั่งมาเป็น พรีออเดอร์ ได้นะคะ วันถึงสองวันก็ได้ส่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะ พิมทาก็ต้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะ